โอ้เรียกดูดิลงมาแล้วครับ อืม โอ้โห ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม พบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงปากกางมุ้งนะ คลิปนี้เราพามาดูไอ้หนุ่มตีนะครับ ไอ้หนุ่มตีจากแดนปันนีใน ซานี่นะครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่นะครับ แพ็กกู้นะครับอยู่กับ อิตาชินะครับเซเด็ก ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สถานีนะ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ เครื่องยนต์ก็ใช้อีซูซุนะครับ ซี เจ เจ สี่สูบ ปั๊มก็ เค เจ็ด วี หกสามครับ ช่วงล่างก็ล้อเลื่อเจ็ดตัวนะครับเกียร์สองตัว สถานีนะครับยอดฮิตติดตลาดนะครับตอนนี้ ก็กันนี้ก็ของทีมงานสิงห์นงปาราทีมนะครับ ก็ใส่หัวกีบนะครับกีบไม้ ตอนนี้มีอิตาชินะครับเซเล็กกินหนึ่ง มีนิววันเลนนะครับลากไม้ แหมไม้กระสันมาหมดไฟเสียแล้วเมื่อกี้ ก็ประมาณช่วงหน้าฝนนะครับก็ต้องทำใจนะครับ รอรถ สิบรถสิบล้อนะครับเข้าไปในแปลงลึกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเสี่ยงนะครับเสี่ยงติด เสี่ยงรถชมได้นะครับ เนี่ยก็ต้องใช้รถไถลากนะครับลากมาบริเวณทางนะครับ ไปนิวแลนด์ เดี๋ยว สเต็นศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ลากมาแล้วครับนิวแลนด์ แรงตะลุนรกกับตีเอสเก้าศูนย์ เอาครับนิวแลนด์นิวแลนด์ ไม่กันแล้วนะครับนิวแลนด์ เอ ที หกพันหกร้อยสิบนะครับโอ้เดียดดูดิลงมาแล้วครับ อืม โอ้โห แม่เนี่ยการทำงานเป็นทีม สุดจัดอย่างนี้ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ